เสียงวิดวิด ต้นเหตุครับ ขอเสียงวิดหน่อยแล้ว อันนั้นก็คือเสียงวิดที่เห็นแต่เทอร์โบไม่พังนะครับก็มี ไอเสียรั่วบางจุดไม่รื้อก็ไม่เจอครับโอ้ Hyundai H1 คันนี้ มาไกลกันค่อนข้างไกลเลยนะครับมาจากที่ไหนครับพี่
มาจากนครครับ
นครคอนซีโอ้โหขอบคุณนครศรีธรรมราชถูกไหมครับ
ใช่ครับนครศรี
เห็นพี่เขามองหน้าผมหรือว่าผมพูดผิด <laughs> ก็ ไม่รู้นะเห็นคนภาคใต้มากันเยอะจริงๆนครแล้วไอปอนเนี่ยเขาก็เด็กนครเหมือนกัน
ครับ
บอกให้แหล่งใต้แหล่งใต้มันสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูครับหัวฉีดคันนี้เป็นแบบนี้ ควันดำขโมงนะครับแบบที่ผมขับตามเข้ามาเลยบังเอิญว่าใช่ด้วยรถลูกค้านะครับ ปลายก็เยิ้มนะครับลองเช็ดดิ เช็ดดิ อ่ะกด โอ้โหปลายก็เยิ้มครับถ้าอันนี้ซ่อมไม่คุ้มครับว่าถ้าทั้งซ่อมต้นแล้วก็เปลี่ยนปลาย ซ่อมต้นเปลี่ยนปลายเนี่ยเซตหนึ่งก็ราคาพอสมควรเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับเพิ่มเงินอีกหน่อย ก็ พี่เขาตกลงเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอันนี้คือ test ให้ดูว่ามันเสียจริงๆเราไม่ได้หลอกเปลี่ยน
ครับ
คือถ้าทั้งต้นทั้งปลายอย่างเงี้ยครับมีโอกาสทิ้งได้เลย ทิ้งได้เลยนะครับเพราะต้น อย่างเนี้ย ผมเอาทิ้งไปเนี่ยเป็นเกือบ100ต้นเนี่ยก็จากรถหลายๆคันจากรถเป็น100คันเหมือนกัน นะครับก็ฝากด้วยเพื่อนๆที่อยากจะทำหัวฉีดหรือว่ามันทนแนนหัวฉีดนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเดี๋ยวไปดูครับว่าควันจะหายดำหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้เจอนี่ฮะเทอร์โบดังวิววิววิวโอ้โหแกรดแกรดแกรดขับไม่ได้เลยเสี่ยวเทอร์โบขาดก็เดี๋ยว กำลังแก้ไขให้นะครับอาจจะปรับตั้งคีบช่วยไปพี่เขาบอกดังมาเป็นเดือนแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูความแรง สวัสดีครับพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK ฮะ ก็คันนี้ H1 นะครับที่มาจากนครนะครับนครศรีธรรมราชนะครับก็เดี๋ยวถามพี่เขาหน่อยครับรถเป็นยังไงสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถเป็นไงมาฮะ
ก็คือควันดำแล้ว
ครับ
ก็มีเสียงวิดวิดอยู่
วิดวิด
ครับใช่ครับออกคือพูดง่ายว่าออกตัวเหมือนรถแรงเลยแหละ
มีนกหวีด ออกตัวแบบวัยรุ่นหาอะไรนะวัยรุ่นสร้างตัว
ควันใช่ครับ ใช่วัยรุ่นสร้างตัวเลยครับ ก็เลย
ครับ
ขับมาแบบไม่ค่อยมั่นใจรถ
ครับ
คือรถ
ออกตัววัยรุ่นสร้างตัวมีควันแบบวัยรุ่นสร้างตัว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
แต่ว่ารถออกตัวแบบวัยรุ่นไม่ได้สร้างอะไรเลย
ใช่ใช่ครับ
<laughs> อ่ะตอนนี้เป็นไงครับพี่หลังจากทำเสร็จ
ตอนโอแบบ ไปลองแล้วรู้สึกว่าเออมันเหมือนได้รถที่เหมือนที่เรา ได้มาตอนแรกๆอ่ะช่าง
ครับ
เหมือนว่าได้ขับเหมือน
ครับ
ตอนเหมือนเดิมๆที่เรามานะครับโอเคเลย
ครับ ครับ
ครับครับ
ก็คันนี้นะฮะคันนี้ไม่ได้ซ่อมหัวฉีดด้วยนะครับบอกเลย เปลี่ยนทั้งต้นครับเพราะว่าดูสภาพแล้วซ่อมไปก็ไม่ค่อยคุ้มก็จากการเปลี่ยนหัวฉีดนะครับแล้วก็เช็คไอเสียงวิดวิดที่มาจากตัวเทอร์โบหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเทอร์โบนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อแรงดันท่ออัดอากาศพวกนี้ไล่เก็บให้หมดนะครับก็อยู่กันตั้งแต่บ่ายนะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
ตั้งแต่ที่ผมไปหาหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยดีพี่เพื่อนที่ สนใจติดต่อสอบถามก็ กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ Facebook Fanpage หัวฉีด BKK ครับ ขอบพี่ขอขอบคุณพี่จากนคร
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่
ก็ถ้ารถมีปัญหาแบบนี้ก็ผมว่ารีบมาทำดีกว่านะรีบเข้ามาเลยเนี่ย
ครับ ครับ
คือ
โดยเฉพาะ Hyundai
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็โอเคเลย
ครับผม แถวบ้านเขาว่าไงพอเอา Hyundai ไปให้ทำ
หมายถึงเขาบอกว่าไม่กล้าถอดไม่กล้าอะไรเพราะว่ามันไม่มั่นใจใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ นะครับ อย่าง Hyundai วันนี้เจออีกเคสหนึ่งนะครับ อยู่ที่เมืองกาญจน์โทรมาปรึกษานะครับ ช่างแถวนั้นก็หนึ่งคือไม่มีอะไรนะครับสองก็คือไม่ค่อยเคยทำก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ถูกใจที่ไหนก็ทำที่นั่นเอาที่ท่านสะดวกสบายนะครับ ก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ